คณะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนี่ยมีความศรัทธาในบารมีธรรมที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมาตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด หกสิบ ปีเนี่ยเพื่อขอบารมีธรรม ให้เป็นมงคลแก่ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยสร้างพระรุ่นสมปรารถนาขึ้นมา
นมัสการหลวงปู่สูนย์ครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภออากาศอำนวย แล้วก็ทีมงานจากสกลนครนะครับ ได้มากราบขอคุณบารมีของหลวงปู่ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นสมปรารถนา นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ทางลูกศิษย์ลูกหาได้บูชานะครับ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปพัฒนานะครับ แล้วก็ปรับปรุงเรื่องของการพัฒนาหน่วย บริการปฐมภูมิ นะครับ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ก็ขออำนาจบารมีของหลวงปู่นะครับ ได้ช่วยตรงนี้นะครับผม
คณะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนี่ย มีความศรัทธาในบารมีธรรมที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมาตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด หกสิบ ปีเนี่ยเพื่อขอบารมีธรรมให้เป็นมงคลแก่ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยสร้างพระรุ่นสมปรารถนาขึ้นมา ครับก็ขอบารมีหลวงปู่ก็ขอให้หลวงปู่ได้ให้พรลูกศิษย์ลูกหาผ่านวิดีโอนี้ด้วยครับหลวงปู่ครับ
สัพพะโลกวินิมุตโตสุปสันตาภวสิโต สัพพะเวนมติกันโตนิมุตโตสวังภวะ สัพพิติโยวิวัสสันโตสัพพะโร โควินัสตุมาเตภวัตวันตรา โยสุขีดีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนสตาโล ธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลัง ขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จ